สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนพี่น้องจ้าพ่อๆก็ส่งแม่น้องเทนพี่น้องจ้า วันนี้ก็พอน้องเทนสิมาอั่นสำเร็จขี่ปลาเนาะแล้วก็เบิ่ง ของฝากจากเอื้อยทางร้อยเอ็ดเนาะ จากพี่สาวคนสวย
สวัสดีครับสวัสดีแมวบางคนคุณเคลียร์บัตรครับผม
ครับผม
เจอกันอีกแล้วครับอืมของฝากของพี่ครับผม
ไส้อั่ว แม่นบ่ ไปแต่สิแซ่บจ้ะเฮ้ย
ไส้กรอกมั้ง
ไส้กรอกบ่
อืม
อันนั้นแหละเหรอตัวนี้เด้
อันนี้ น่าจะเป็นหมูจ้ะแต่เดียวหมูหรือเนื้อไม่รู้
ป๊าดโถูกขอบคุณหลายๆเด้อพี่
ครับผม
ขอห้องพี่เนาะหรือว่า หึ
ใช่พี่ประมาณนั้นแหละครับผม
พี่เนาะ ขอห้องพี่เด้อหรือว่าเอื้อยก็ได้เนาะ
นี่จ้ะ
เนื้อแดดเดียวค่ะเป็นตาสิแซ่บเนาะ
ครับผม ใช่
เนื้องัวบ่นี่เฮ้ย
ไม่รู้น่าจะใช่ไหม
ขอดมดูหน่อยนิดหนึ่ง
รู้สึกว่ามันแดง
อืมเนื้อวัวตัว
ๆใช่ ของแซ่บพี่น้องเอ๋ย
อันนี้ก็ไส้อั่วเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อมาฝากขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ไส้อั่วหมูใช่ไหม ไส้อั่ว
จะเออไส้กรอก
หม่ำบ่
ไส้กรอก
ไส้กรอกบ่
จ้ะ
อืมอันนี้ก็ของฝากเจ๊ซาเพิ่นมาให้น้องชาย บ่ได้กินข้าวซ้ำกินแต่กับแกงหน่อไม้แค่นั้นแหละมาบ่ทันเรากินก่อนเนาะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งสองเนาะน้องชายก็เมื่อแล้วมันก็สิเงียบเหงาแล้วบัดหลานมาโรงเรียนตอนมาแลงก็สิคิดฮอดแล้วบัดนี้
มีแต่ถามหา
อืมบักน้องเทนนะ น้องเทนกลับบ้านกับหลานกับลาวกับบ่าวไหมไป บ่เคยไปที่เสียเลยน้องเทน ไป กับข้าวเราขอบใจหลายๆเด้อเจ้ให้ขายน้ำพริกไอ้ หลายๆกว่าเก่าเนาะ
ทำทันไหมน่ะ <laughs> ทำทันไหมออเดอร์เข้าเยอะทำทันไหม
ไป ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ซื้ออ่าเมื่อวานเนาะไปแมคโครก็ซื้อไข่ให้หลานสองถาด ปลากระป๋องน้ำมันหอยแฟบยาสไลด์ขนมนมเนยร้านเมื่อวานนี่ เบิดไปเจ็ดพันพู้น ซื้อของกลับบ้านนำ เงียบเหงาแล้วละบ่าวกลับละบาดนี่ น้องเทนกลับมาก็สิ ไอ้บ่าวไปยังนั่นแหละอีเล็กก็อยากไปส่งละบ่าวละบ่าวสิมาทันละบ่าวบ่ซั่น กระเทยเฮา ไหนขอดูหน่อยค่ะ
วันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วตัว
ไหน
เนี่ยจ้ะ เนี่ย
ทำขี้แล้วบ่
อ่าสำเร็จรูปมาแล้วจ้ะ
อืมเอาเอานี่มันออกดีกว่าเฮ้ย
เอาแต่เงี้ยนี่ออก
ค่ะ
อืมทำแล้วตัวนี้นี่ก็เอาเก็บออกไว้หน่อยนะว่าจะไว้เผา
อืมทำ เอาออกเอาออก
เอาไว้ไว้เผาได้ไง
เอาออกมันเผาไม่ได้แล้วเพราะว่า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย สำหรับปลาเนาะ ประมาณกิโลโล
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่เกือบสี่ห้าโลเลยเนี่ย
ประมาณห้าโลบ่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ทั้งอัน เนื้อแดดเดียวเนาะเนื้อวัวแดดเดียว แล้วก็ปลานิลเฮา พอดีเอาไว้ทอดให้น้องเทนหนึ่งเนาะ
ครับผมเราเก็บชอบอยู่แล้วพี่น้องเลยเรื่องปลา
ก็หาบังๆไว้พอน้องเทนบัง ถ้าเกิดว่าทำแดดเดียวได้ไหมล่ะ
ได้
อืมไว้ทอดไง ผ่าหลังอ่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไงเห็นมันตัวมันตัวน้อยบ่
ไม่น้อยหรอก
เบิ่งคอเบิ่งกับพี่น้อง เดี๋ยวใส่พอน้องเทนผ่าหลังหน่อยหนึ่งพี่น้องจักสามสี่ตัวพอมันหลายเนาะ
หาได้ไหมล่ะ
เอาเทศกาลกระซ้ำจะดู
มันเยอะแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละถึงว่าจะผ่าหลังไง หนึ่งตัว สองตัว การในเนื่องในวันที่ว่าบ่าวบอยว่ามีมาอยู่กะอย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งป้าซุมเฮาเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มให้จบคลิปแล้วก็บ่ให้ข้ามโฆษณาเนาะ เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาแหน่พอน้องเทนำ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะที่ เบิ่งคลิปเฮาให้จบคลิปบ่ได้ข้ามโฆษณาเฮาบ่ได้ขายขนมน้องเทนได้กี่ตัว
สิบตัวพอดีจ้ะครับตัวนี้
สิบตัวเหรอ
ใช่
อืม
สิบตัวครับ
ผ่าหลังไปจาก สามสี่ตัวก็ได้เนาะ ตากแดดเดียวพี่น้อง แล้วก็ไว้หนึ่งให้ให้น้องเทน เพิ่นมาหับ มากันสามคนเนาะมาหับอันบอยกับบะมี มากันหลงทางพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเขามาได้ถูจนฮอดปราสาทเลยปราสาทไปก็สิมาฮอดช่องจอมพู้นแหล้ว อันพี่มาจากร้อยเอ็ดอันร้อยเอ็ดกับได้ปลากับอันเนื้อแดดเดียวเนาะมาฝาก อะไรมาแล้วก็มา พี่มาจากอันศรีสะเกษก็ได้ไก่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไก่ห้วยทับทัน ตั้งหลายใหม่เนาะมื้อนั้นเราก็แบ่งให้น้องเมย์นำเด้อเพราะน้องเมย์นางก็ขยันเป็นคนดีเนาะแบบว่า ใส่ง่ายพี่น้องเอ้ยใส่หยังนางก็ไปหั้นนะ เรื่องโทรศัพท์ใครดังอะ ค่าใช้จ่ายก็หลายพี่น้องเอ้ยในครอบครัวมื้อเช้านี้ก็ไปเสียค่าไฟ ค่าไฟก็
ตัวที่สองพี่น้องนี่
ค่าไฟก็ห้าร้อยกว่าบาทบัดนี้ค่าไวไฟเราก็หกร้อยกว่าบาทเป็นพันสาม พันสามกว่าพี่น้องมื้อเช้านะ พอดีว่ามีให้ล้านพันหนึ่งบ่ได้ไปเสียค่าไฟซะ กับค่าไวไฟ เพิ่นให้คุเดือนบ่มีเนาะ ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเนาะน้องก็นะซอยเอื้อยคุเดือนให้หลานแม่นว่าเขาสงสารสงสารหลานนั่นแหละ ห้องแม่ก็ แบบว่าคลิปก็วิวบ่ดีเนาะ ภาระก็หลาย ค่าไฟก็ห้าร้อยกว่าบาทกับหกร้อยบัดนี้ค่าไฟไฟหกร้อยกว่าบาทเป็นพัน รวมเบ็ดเสร็จไปพันสามพี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายเรา อันนี้ก็ลูกลูกไปแต่ไปไปโรงเรียนแต่ละมื้ออีก แต่ก็ต้องสู้นะคะเพื่อลูกค่ะ สู้เพื่ออนาคตลูกใช่ไหมนก
ครับผม
ถ้าบ่สู้เราเมื่ออยู่ลาวแล้ว จริง อยู่บ้านเพราะว่าบ่ได้ซื้ออิหยังเด้ ค่าน้ำค่าไฟอยู่กับน้องเบิดบ่ได้จ่ายหยัง มักพริกแป้งนัว เงินเงินเจ้าของได้เดือนละ เดือนเดือนละร้อยเดือนละสามสี่พัน ส่งให้ลูกกินยังบ่พอ
เมื่อกี้ไปท้าผ่าไปแล้ว บาดใหญ่แท้
เพื่ออนาคตของลูกเราถึงไม่ไปอยู่ลาว การเรียนเนาะแบบเรียน ก็แม่นอยู่อั่นเรียนอยู่ลาวก็เรียนได้แต่ว่า ก็คือว่าน่ะเนาะ พี่น่ะสอนสอนแต่หนทางเราถนนหนทางเขาเจ้า อืม แนวอยู่แนวกินก็หาง่ายอยู่แต่ว่ายกยกเว้นอัน กิโลเนาะ
ใช่ไม่ค่อยมี นี่แต่ส่วนน้อย
ยกเว้นกิโลกับหน่อไม้ กับเทาหั้นแหละ เอื้อยเพิ่นให้มาให้ได้สิบโตแม่นบ่ สิบโตขอบคุณหลายๆเอื้อยเด้อ
สิบตัว
มาจากร้อยเอ็ดขับรถมาจากร้อยเอ็ดพู้นน่ะเด้อหลงทางก็แม่น คันแม่นบ่หลงทางฮอดแต่เหิงแล้ว ยายจะกินได้ไหมเนี่ยยายนะ
น่าจะได้อยู่
จะกินนะนะ
อืม ตัวใหญ่นี่กินได้อยู่
อืมเอาทำอะไรให้กินเนาะ หึต้มบ่
ไม่รู้แก แล้วก็เอาไปทั้งตัวแล้วแกไปทำเองของแกกินเอง
บ่
แกจะย่างหรือจะต้มอะไรก็แกทำของแกเอง
เรื่องให้พ่อน้องเทนพาไปหายายพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปเนาะ ให้พ่อน้องเทนสื่อสารภาษาเขมรน่ะนะ สิได้ไปบอกว่าสิบ่สิไปบอกยายว่าน้องชายกลับแล้วแล้วเราสิถามหาสะซอมรวดคันบ่เชื่อเฮา พอโอนเองโตนะแล้ว
อืม
ทำปลาแดดเดียว
อืมครับผม
ค่ะ
นี่สามตัวแล้วเนี่ยโอ้
แบ่งกันกินเนาะพี่น้องแบบว่า อืมเขาเจ้าให้มาเราก็ให้ต่อนะ แต่ว่าเงินเงินซื้อที่นอนยายก็อยู่นำเราอยู่แล้ว เดี๋ยวอันตอนแลงนี่แหละสิไปสิไปลัดเบิ่งหลานสาวเลา เพราะว่าที่นอนเราก็มีแล้วหั้นนะสิบ่ซื้อไว้ให้แบบว่าไว้เห็น ให้อั่นหลานเพิ่นซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ยายเนาะ วันนี้ตลาดไหนวันอังคาร
ธนาคารสี่แยก ในเมืองจ้ะ
ไฟแดงแล้วบ่
จ้ะ
อืม
ตลาดใหญ่แยกไฟแดงในเมือง
อืม ไปตลาดแล้วก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย กับข้าวเราก็พอกินพอใช้อยู่กิน กินเพื่ออยู่เพื่อให้รอด อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไป แต่ว่าเรื่องค่าไฟนี่ประหยัดบ่ได้แล้ว <laughs> ต้องเสีย ปกติเดือนเท่าไหร่ค่าไฟ
สี่ร้อยเกือบห้าร้อยห้าร้อยกว่าแล้วแต่จังหวะ
เนาะ
แล้วแต่ถ้าอากาศร้อนหน่อยก็เปิดพัดลมเลย
อยู่บ้าน
เยอะก็ร้อนก็
อยู่บ้านเรานะเดือนละแสน แสนปลายสองเรือน ก็ตกประมาณอยู่ สามร้อยเนาะ สองร้อยกว่าๆกับสามร้อยน่ะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
อืม
ทุกเดือน
ทำปลาแดดเดียวค่ะ
เฮ้ยพี่น้อง ยอด
ฝากเบิ่งฝากชมให้จบคลิปเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจแล้วก็ ให้ทีมงานเราบ้านหลังสีเขียวเนาะ ที่บ่เคยถิ่มเคยปะเราก็อย่าไปถิ่มไปปะนะพี่น้องเห็นว่าบอยกับมีบ่าวมีบ่อยู่บ่แม่นบ่เบิ่งเราใด ให้เบิ่งไปตลอดเด้อ แม่น้องเทนน่ะอยู่ไสก็อยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยาก แต่ว่าจะให้อยู่ให้อยู่นี่ประจำน่ะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าต้องไปๆมาๆเบิ่งทางนั้นแหน่เบิ่งทางนี้แหน่เพราะเราเป็นลูกคนกก ต้องทำตามอีแม่สั่งอีแม่ว่า ไปพู้นแหน่มาพี้แหน่เลาอะ ตอนเราอยู่น่ะ ใช่ไหมนก
ใช่
อืม ชื่อจริงอะนะชื่อนอนเด้อพี่น้องนอนค่ะ พี่นอนพี่นกน้องนอนพี่นก สี่ตัวนั่นก็เลยแยะแล้วเนาะ
อ่าสี่ตัวนี้ก็เต็มแล้วจะมี
พอแล้วค่ะสี่ตัว
ที่ตากมา
แล้วปลาเราก็ทำของเราเนาะ
ไว้ยาย
อืม
อันนึ่งให้พี่เทนกินเทนชอบ
อืมอืม
นี่จะทำเกล็ดตัวนี้
ทอดเกล็ดนะ
ไม่เผาให้พี่เทน
ฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเต้นและก็แม่น้องเต้นนำแหน่เด้อ มื้อนี้ก็สิได้ลาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว
สวัสดีครับขอบคุณครับ